สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง Mcford Channel นะครับ แต่งเสร็จแต่งดุปุ๊บ เอามาให้ดูเลยนะครับ กับรุ่นนี้เลยรุ่นขายดีนะครับ และลูกค้าสนใจมาก ๆ กับ ดี บี แอล Wildtrak นะครับ ตัวนี้เป็น หก speed เทอร์โบเดี่ยวนะครับ ร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดนะครับ ซิงเกิลเทอร์โบนะ ค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ บอกเลยว่าในรุ่นนี้สามารถเพิ่มแพ็กเกจได้นะ แล้วก็สีมีให้เลือกด้วยกันถึง หก สีเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ คันนี้อัปเกรดอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวแม็กพามาชมนะครับว่าแต่งออกมาแล้วหน้าตาเปลี่ยนแปลงจาก Wildtrak เดิมและหล่อดุดันขนาดไหน เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับ กระจังหน้ามีการเปลี่ยนนะครับเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับเลือกลูกค้าเลือกฟอนต์นะ สีส้มตัดสีดำนะครับ อันนี้เป็นสีเดียวกับสี Raptor เลยนะ ก็จะได้ส้มดุดุแบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นสีดำนะครับ ส่วนด้านบนจะมีไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยทั้งหมด สาม ดวงนะครับ บอกเลยว่าหล่อมากๆแล้วรถ match มากๆเลยนะครับ ด้านบนนะครับตัวนี้นะครับสกู๊ปทรงฟิตนะครับ ลูกค้าก็เลือกเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นสีดำนะครับ ตัดสีเดียวกับตัวรถก็คือสีสีเทาดำนะครับ มาพร้อมกับขอบนะครับที่เป็นสีส้มหล่อๆแบบนี้นะ พร้อมกับโลโก้แรดนะครับ ตัวโตๆแบบนี้นะ เลือกได้นะ โลโก้นี้เลือกได้นะครับ ส่วนไฟหน้า multi-reflector แบบ แอล อี ดี นะครับ ลูกค้าใส่ครอบไฟหน้ามานะครับทำให้รถดูเด่นดูคมนะครับ เหมือนเติมคิ้วให้เขาดูมีเสน่ห์ขึ้นนะครับ มาพร้อมกับเส้น Daytime Running Light ไฟเลี้ยว ไฟสูง ไฟต่ำในโคมเดียวกันนะครับ ส่องสว่างนะครับทำให้รถคันหน้านะครับ เห็นเราอย่างชัดเจนนะครับ มาดูกันชนหน้ากันบ้าง กันชนหน้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตัวนี้เราถอดของเดิมออกนะครับ แล้วก็ใส่ตัว เอฟ ยี่สิบสอง นะครับ หรือว่าชุด Raptor นะครับเข้ามานะครับ ก็จะได้กันชนหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนไฟตัดหมอกก็จะยังมีอยู่นะครับ ตัวนี้ก็แปรผันตามพวงมาลัยนะครับ ห่วงลากจูงนะครับสองห่วงก็มีให้นะครับ แข็งแรงทนทานแล้วก็ตัวตัวนี้นะครับ เราสามารถติดตั้งแคร้งเพิ่มได้นะ แล้วแต่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ มาดูด้านข้างตัวรถกันบ้าง ซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะอ่าตัวนี้จะเป็นชุดเดียวกับ เอฟ ยี่สิบสอง เลยนะ ก็จะได้ชุดนี้เข้ามานะครับ หล่อนะครับ แล้วก็น่าใช้ ลูกค้าสามารถเลือกซุ้มล้อแบบเรียบแบบปักหมุดได้นะ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะครับ คันนี้นะครับมีการอัปเกรดนะครับ เรายกขึ้นมา สอง นิ้วนะครับ พร้อมกับเปลี่ยนปีกนกโย่งนะครับ สีแดงหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าด้วยการที่โช้คอัพนะครับของเขาเป็นโช้คอัพ สองจุดศูนย์ monotube แล้วนะครับ ดังนั้นมันจะช่วยในเรื่องของการทรงตัวรถนะครับ smooth smooth มากขึ้นนะครับ พร้อมกับเปลี่ยนปีกนกนะครับเพราะรถทำการยกนะครับทำให้รถ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ในการเลี้ยวนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับพอเราเปลี่ยนมานะครับรถก็จะไม่ติดนะครับ ซุ้มหน้าและแล้วก็บังโคลนท้ายด้วยนะ ส่วนแม็กและยางเนี่ยต้องบอกกันว่าการที่ตัว ของเขาเนี่ยครับ ล้อทั้งสี่ล้อเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับทำให้รถเนี่ยนะมันทรงตัวดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เบรกดีอยู่แล้วมากๆคราวคราวนี้นะครับเราเปลี่ยนแม็กมาเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็นแม็กนะครับ ออฟลบสิบแปดนะครับอ่าลูกค้าเลือกเป็น ลายเขากวางนะบางคนก็เรียกลายเขากวางนะบางคนก็เรียกลายก้ามปูแล้วแต่นะครับอันนี้ก็จะเป็นลายเขากวางนะมาพร้อมกับยาง all terrain นะครับ ตัวนี้เป็น สองเจ็ดห้า นะครับ ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับหน้ายางเปิดๆแบบนี้ก็เป็น all terrain ที่นิยมใช้กันมากๆเลยนะครับแก้มข้างนะครับก็จะเป็นโลโก้เทอร์โบเดี่ยวนะซิงเกิลเทอร์โบนะครับอ่าตัวนี้ก็ระบายความร้อนได้จริงนะส่วนกระจกนะครับจะเป็นสีกาไฟนะครับตัวนี้นะ จะเป็น เขาเรียกว่า ตัดกับสีตัวรถนะมาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับอ่าตัวนี้เป็นปรับไฟฟ้าด้วยครับพับไฟฟ้าด้วยนะครับฟิล์มนะครับเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ นะครับอ่ากันศาสตร์ติดให้ราวหลังคาเฉพาะรุ่นนะครับกับรุ่น Wildtrak นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมนะใช้งานได้จริงนะเราไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะอันนี้บรรทุกของได้เลยนะตัวนี้จะเป็น smart keyless นะครับเราจะมีกุญแจรีโมทให้สองดอกนะดังนั้นบอกเลยว่าไม่ต้องกดให้เสียเสียเวลานะครับเอามือเปิดปุ๊บเปิดรถได้เลยนะครับมาไดข้างเดิมๆจากโรงงานนะครับสีดำตัดสีโครเมียมหล่อๆแบบนี้เลยแล้วก็อีกหนึ่งจุด ที่มากับตัวรถเลยนะครับ sport bar นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นสี กาไฟนะครับตัดสี โครเมียมหล่อๆแบบนี้บรรทุกของได้จริงนะแข็งแรงทนทานนะครับตัวนี้นะอ่าแล้วก็ เป็นเฉพาะรุ่นด้วยมี Wildtrak เท่านั้น ใส่ข้อฝาถังน้ำมันนะครับเรนเจอร์นะครับตัวนี้ก็กันรอยนะทำให้สามารถเปิดนะครับใช้งานไม่ต้องกลัวว่ารถจะเป็นรอยนะเด็กปั๊มถูกใจสติ๊กเกอร์ Raptor หล่อๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็เลือกได้นะแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยมาดูฝั่งท้ายกระบะกันบ้าง เราติดนะครับครอบไฟท้ายนะครับทำให้ไฟ ของเขาเนี่ยดูหล่อดูเท่ขึ้นนะครับตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี ผสมไฟฮาโลเจนนะครับอาจจะยังไม่ full นะยังไม่ full แอล อี ดี นะตัวนี้นะ ท้ายกระบะนะครับไฟเบรกจะอยู่ตรงมือเปิดนะครับส่วนตัวนี้เราใส่กาบท้ายนะบางคนเรียกกาบบางคนก็เรียกข้อฝาท้ายแล้วแต่ลูกค้านะครับฟอนต์เลือกเป็นสีเดียวกับด้านหน้าเลยนะสีส้มดำหล่อๆแบบนี้นะเว้นโลโก้ตรงกลางฟอร์ดนะครับแล้วก็กล้องกะระยะนะครับที่ sync กับหน้าจอ สิบสอง นิ้วด้านในนะตัวนี้จะมีเส้นกะระยะให้ด้วยตัวอะคริลิกนะครับแม็กก็ติดตั้งให้ลูกค้านะครับตัวนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับอะคริลิกก็ได้สติกเกอร์ก็ได้ กันชนท้ายมีให้แล้วนะครับหล่อๆมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้วยนะไฟสองป้ายทะเบียนแล้วก็ยางอะไหล่ที่มีให้ฝาท้ายตัวนี้เป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงด้วยนะครับแล้วก็ตัวขอบกระบะเนี่ยเราก็มีกันรอยสามารถใช้งานได้ด้วยนะมาดูภายในกันนิดนึงนะครับห้องโดยสารแถวหลังนะครับเราก็จะมี เบาะที่เป็นเบาะหนังเดินได้ด้วยได้สีเหลืองหรือสีส้มนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีแอร์หลังให้ด้วยแล้วก็ช่องชาร์จไฟด้วยอ่าโน้ตบุ๊กสามารถทำงานได้เลยนะครับแล้วก็ห้องโดยสารด้านหลังกว้างมากๆเลยนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับตัวนี้ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะอ่ะ เท่มากๆเลยมามีตีโลโก้ Wildtrak ด้วยนะครับ ส่วนจอกลางนะครับตัวนี้นะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Sync โฟร์ เอ นะครับ จอขนาด สิบสอง นิ้วเลยนะครับ ตัวนี้ใช้งานแบบ touch screen ด้วยนะ ใช้งานง่าย เช็คตำแหน่งรถได้ สตาร์ทรถได้ ปรับ ดูนะครับพิกัดรถได้ด้วยนะครับ แล้วก็แอร์อัตโนมัติแยกซ้ายขวา หัวเกียร์อัตโนมัติแบบสั้น หก speed นะครับ แล้วก็เบรกมือแบบไฟฟ้านะครับ ส่วนทางด้านพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมี cruise control นะครับ แล้วก็ตัว limit นะ ตัว ลดความเร็วนะให้ด้วยนะครับ ส่วนฝั่งขวามือเห็นไหมจะ sync กับหน้าจอด้านหลังแบบ แปด นิ้วนะครับ แบบเมนูภาษาไทยด้วยอ่าตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานง่ายนะครับ ดูง่ายด้วยนะครับ แล้วก็ปุ่ม push start นะครับ แล้วก็แผงไฟหน้าแบบ auto ด้วย โอเคเนี่ยคือ option เขาเยอะมากๆนะครับ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมีแผนจะใช้รถนะแม็กบอกเลยว่า มาแล้วแล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ในรุ่นขับ สอง และขับ สี่ นะ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ อยากได้แบบไหนนะทักมาใครอยากได้รถแบบนี้หรือว่าอยากเป็นเจ้าของ Wildtrak นะครับ บอกแล้วว่าตอนนี้โปรดีมากๆนะครับ ไม่ต้องเดินทางไปไกลนะครับ หรือถึงงานมอเตอร์เอ็กโปเลยนะ เราก็สามารถนะครับมาดูที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงแล้วเราก็มีบริการจองออนไลน์ด้วยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไงวันนี้ก่อนจากกันก็ฝาก ดี บี แอล นะครับ Wildtrak คันนี้ด้วยนะครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม็กด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมคันไหนรุ่นไหนติดตามครับ คลิปนี้ฝาก ดี บี แอล Wildtrak ด้วย คลิปนี้แม็กไปแล้วสวัสดีครับ